ครับ
ร่คุณเป็นเบาหวาน นะครับมันไม่ใช่เบาอย่างที่คุณคิดนะครับความรุนแรงของการเป็นโรคเบาหวานมันจะทำให้ระบบภายในร่างกายของคุณรวน
อืม อืมอืม ครับ
นะครับมันจะเป็นโรคอื่นๆตามมาหนึ่งในนั้นที่เป็นอันตรายถึงอันตรายที่สุด
ครับ อืม
มันก็คืออัลไซเมอร์
ครับ
นะครับ
อื ม
คุณเป็นเบาหวานบางคนถึงขั้นเป็นอัลไซเมอร์แล้วเมื่อไหร่คุณเป็นอัลไซเมอร์ผลกระทบมันคืออะไร
ครับ อืม
คุณจำคนที่คุณรักไม่ได้อีกเลย คุณช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อีกเลยแล้วก็นั่นคือ
อืม อืม
เอ่อแล้วอันอื่นอีกที่บางคนเคยได้ยินว่าเป็นเบาหวานถึงขั้นตัดแขนตัดขาเดี๋ยวเราค่อยมาคุยแต่ผมบอกไว้เลยนะครับ
ครับ
สี่สิบแปดถึงห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ในประเทศไทยคือคนที่เป็นเบาหวาน
อืม
บางทีวันนี้คุณอาจจะเป็นอยู่แต่คุณไม่ได้รู้ตัวเองว่าคุณเป็นเพราะคุณไม่ได้ตรวจ
ครับ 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 อา
เพราะคุณไม่ได้ตรวจดังนั้นการตรวจสุขภาพประจำปีแนะนำว่าเพิ่ม
ครับ ครับ
การตรวจเบาหวานเข้าไปนะครับใช้เวลาไม่นานคุณแค่คุณอดอาหารประมาณแปดชั่วโมงแล้วไปตรวจเลือดนะครับเจาะเลือดแล้วคุณค่อยๆกินอะไรก็ได้
อืม ครับ ครับ
นะครับอันนี้เตือนไว้ตั้งแต่ตอนแรกเพราะว่าสถิติการเป็นโรคเบาหวานเนี่ย
ครับ
เขามีการวิเคราะห์โดย ดับเบิลยู เอช โอ นะครับ
ครับ
ดับเบิลยูเอช โอ ในปีอีกประมาณสิบห้าปีข้างหน้า
ครับ
อีกสิบห้าปีข้างหน้าเนี่ยอัตราคนเป็นโรคเบาหวานทั่วโลก ห้าร้อยเก้าสิบสองล้านคน
ห้าร้อยเก้าสิบสองล้าน คน อีกประมาณ สิบห้าปีข้างหน้า
อันนี้คือทั่วโลกอ่าอีกสิบห้าปีข้างหน้า
อืม ๆๆอือๆ
ในปีสองพัน สองพันสิบสามหรือหรือตัวเลขเมื่อเจ็ดเมื่อเจ็ดปีที่แล้วเนี่ยสามแปดสองผมไม่ได้มาใบ้หวยนะสามแปดสอง
ครับ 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 <chuckles> อา ๆๆๆ
สามแปดสองคือสามร้อยแปดสิบสองล้าน
<chuckles> ครับ ครับ ครับ
นะครับสามร้อยแปดสิบสองล้านคน แล้วเขามันจะเพิ่มขึ้นเป็นห้าร้อยเก้าสิบสองล้านคนในอีกประมาณสิบห้าปีข้างหน้า นะครับอันนี้คือทั่วโลก
อืม อืม ครับ
คราวนี้มาดูบ้านเรามาดูบ้านเรา
ครับ ครับ
นะครับมาดูบ้านเราเชื่อไหมครับว่าในประเทศไทยเนี่ย มีคนตายนะครับมีคนตายนะครับจากการเป็นโรคเบาหวานนะครับจากการเป็นโรคเบาหวาน
ครับ
ปีละ มากกว่าคนที่ตายจากเป็นโรคโควิดหลายร้อยเท่าตัว
อืม อืม ๆ ๆ แต่มันไม่เป็นโรคติดต่อไง
ปีห้าเจ็ด
มันไม่เป็นโรคติดต่อไง คนก็เลยไม่ตระหนักไง เป็นไปได้ไหม?
อ่าแต่ว่าคุณสังเกตไหมว่า
ครับ ครับ
คนที่ตายคนที่ตายจากการเป็นติดเชื้อโควิดแล้วตาย
ครับ ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีความเสี่ยงเป็นโรคเบาหวานและเป็นเบาหวาน
อืม อืม อื
เมื่อไหร่คุณเป็นเบาหวานภูมิคุ้มกันในร่างกายคุณบกพร่องลงไป
ม ๆๆ ครับ อืม
ในประเทศไทยมีคนตายปีละประมาณ แปดพัน คนเนื่องจากโรคเบาหวาน
ครับ ครับ
แล้วโควิดตอนนี้ตายยังไม่ถึงหกสิบคน
ครับ ห่างกันเยอะเลย
นะฮะ
ครับ
ห่างกันเยอะเลยแล้วก็มาดูตัวเลขที่ใช้ในการรักษาเบาหวาน
ครับ
ใช้รักษาเบาหวานคือตัวเลขที่ประชาชนต้องจ่ายรวมถึงรัฐบาลจ่ายนะครับ
อืม ครับ
ต่ำๆคือ สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท
ต่อ
ต่อปี
อ๋อ ต่อปี อา
สามหมื่นห้าพัน
ๆ
จนถึง แปดหมื่น ล้านบาทใน
ครับ
ข้อมูลด้านการรักษาสาธารณสุข
ครับ
อ่ะอันนี้คือตัวเลขก่อนไม่ต้องมองทั้งโลกก็ได้แต่ทั้งโลกมันกำลังจะสูงขึ้นถึงร้อยละห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม อืม
และก็มันมีอัตราการเพิ่มขึ้นอย่างมโหฬารนะครับ
ครับ
อย่างมโหฬารแล้วคราวนี้เนี่ยเอ่อเราเมื่อกี้คำถามก็คือเบาหวานมันมันมันเกิดจากอะไรบ้างเรามาแบ่งอย่างนี้ก่อน
ใช่ ครับอืม
เบาหวานมีสองประเภทก่อนสองประเภทใหญ่ๆก่อนเลยนะ
ครับ ครับ
จริงๆจริงๆมันจะแบ่งแยกย่อยออกมาอีกแต่เอาเอาที่ประชาชนทั่วไปรู้จักคุยในภาษาง่ายๆเนี่ย
ครับ
มันมีเบาหวานที่เป็นกรรมพันธุ์
อือฮึ
นะครับเบาหวานที่เป็นมาจากพ่อแม่เป็นหรือคนในตระกูลเป็นและตัวเองเป็นนะครับ
ครับ ครับ ครับ
บางคนบอกว่ามันรักษายากผมผมบอกได้เลยมันรักษาได้นะครับมันรักษาได้แต่มันรักษายากไหมมันก็ยากกว่าเบาหวานอีกชนิดหนึ่งแต่คุณเชื่อไหมว่าไอ้ที่ผมบอกว่าปีปีหนึ่งประเทศไทยเนี่ยมีความเสี่ยงเป็นโรคเบาหวานอย่างปีนี้สถิติของปีที่แล้วเนี่ยคนในประเทศไทยมีความเสี่ยงเป็นโรคเบาหวานสิบเก้าล้านคน
อืม อืม ครับ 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 อืม อืม
ประเทศไทยเรามีประชากรเกือบเกือบเจ็ดสิบล้านนะ
ครับ
แล้วตีตัวเลขกลมๆก็ได้มีคนที่อยู่ในสภาวะความเสี่ยงตอนนี้และเป็นโรคเบาหวานเนี่ยสิบเก้าล้าน
ครับ ครับ ครับ
เกือบครึ่งหนึ่งนะครับเกือบครึ่งหนึ่งของประชากรทั้งประเทศคราวนี้มาดูว่า
ครับ
ประชากรที่มีความเสี่ยงเรื่องการเป็นโรคเบาหวานจากกรรมพันธุ์เนี่ยไม่เกินร้อยละสอง
อืม อืม ก็ยังน้อยอะเออเออใช่ๆ
นั่นแปลว่า น้อยมากน้อยมากนะครับน้อยมากคนที่จะเป็นแล้วก็คือคือมีโอกาสเป็นอ่ะพ่อแม่เป็นญาติพี่น้องเป็นเนี่ยมีโอกาสจะเป็นแล้วเป็นกรรมพันธุ์
ครับ ครับ ครับ
แต่แล้วที่เหลืออีก เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ล่ะ
อืม
เชื่อไหมว่าสถิติทั้งหมดเนี่ยเกือบทั้งหมดเลยถ้าเราถ้าเราแยกอีกประเภทหนึ่งออกไปคือประเภทสภาวะความเสี่ยงของคนที่เป็นผู้หญิงตั้งครรภ์นะครับคุณผู้หญิงตั้งครรภ์
ครับ อือฮึ ครับ
นะครับจะสังเกตว่าคุณหมอจะให้คุณตรวจว่าคุณจะมีสภาวะความเสี่ยงการเป็นเบาหวานไหม
อืม
เนื่องจากว่ารกรกเนี่ยมันจะผลิต
อืม ครับ
อ่าอินซูลินเพื่อมันนำมันนำอ่าเขาเรียกว่านำน้ำตาลนะครับการแปลงสภาพของสารอาหารของคุณแม่ไปสู่คุณลูกผ่านเส้นคลอดอ่าเขาเขาเรียกว่าผ่านเส้นรกนะครับ
ครับ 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 สายตาสติอา เส้นรกครับ
อ่าแต่ไม่ได้แปลว่าคุณผู้หญิงทุกคนจะเป็นนะครับเขาเลยต้องตรวจก่อนนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ตรงนั้นเป็นเป็นกลุ่มน้อยแต่กลุ่มใหญ่เลยคือพฤติกรรมการกินการใช้ชีวิตการเป็นอยู่ของพวกเรา
อืม อืม
ร้อยละเก้าสิบห้าถึงร้อยละเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
อืม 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 อืมอืม
นะครับร้อยละเก้าสิบห้าถึงร้อยละเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์คุณ
ครับครับ
สร้างโรคขึ้นมาเอง
ครับ โอ้ สร้างโรคขึ้นมาเอง
ครับ
โอ้
สร้างโรคขึ้นมาเองคราวนี้กระบวนการการสร้างเนี่ยคนจะได้ยินคำว่า
ครับๆ ครับ
อินซูลินใช่ไหมเวลาเป็นเบาหวาน
ครับ ครับ
เบาหวานจริงๆมันไม่ได้เบาอย่างที่คิดนะครับ
อือฮึ
มันไม่ได้เบาอย่างที่คิดมันมีคำในสมัยก่อนที่บอกว่า
ครับ
เป็นเบาเป็นเบาหวานมันหวานเพราะว่าเวลาไปปวดเบาอ่ะปวดเบาคือไปฉี่
ไปฉี่อาครับ
สมัยก่อน ไปฉี่แล้วมันมีมดมาตอมปัสสาวะ
ครับ ครับ อา อา
อ่ามันก็เลยเป็นที่มาของคำคำหนึ่งว่ามันเบาหวานแต่จริงๆมันไม่เบา
ครับ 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 ครับ
นะครับแต่มามาทำความเข้าใจพื้นฐานนิดนึงก่อนนะครับ
ครับ
ทุกคนเนี่ยในกระแสเลือดของทุกคนเนี่ย
ครับ
ผมใช้คำว่ามันต้องมีคำว่าสมดุลของระดับน้ำตาลในกระแสเลือดนะครับ
อืม
เลือดเราต้องมีน้ำตาลเพื่อจะเอาน้ำตาลเนี่ยไปเข้าสู่ฮีโมโกลบินในกระแสเลือดและนำพาเข้าไปสู่สมองการเลี้ยงสมองเลี้ยงด้วยน้ำตาลน้ำตาลที่เหมาะสมร่างกายคนเราจะต้องมีเจ็ดสิบ
อืม ครับ ครับ ครับ
เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิกรัม
ครับ อืม
นะครับเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบคือถ้าต่ำกว่านี้คุณก็จะรู้สึกอ่อนเพลียง่วงนอนเหมือนนอนเหมือนหลับในอ่ะเหมือนหลับในคือไม่สดชื่น
ครับ อือ อืม ๆๆครับ ครับ ๆ
นะครับแต่ถ้าเกินหนึ่งร้อยยี่สิบก็เรียกว่ามีระดับน้ำตาลเกิน
ครับ ครับ
แล้วจริงๆทุกครั้งที่คุณกินข้าวทุกครั้งที่คุณกินขนมหวานสังเกตไหมคุณหมอเวลาคุณหมอจะตรวจน้ำตาลน่ะเขาจะให้คนงดงดข้าวใช่ไหมครับงดข้าวงดน้ำหวานงดอะไรก่อนเพราะว่ามันร่างกายเราจะเปลี่ยนคาร์โบไฮเดรตเป็นน้ำตาลเป็นน้ำตาลดังนั้นข้าวเนี่ยมีน้ำตาลอยู่แล้ว
ครับ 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 อือๆๆ ๆ อือ ๆ ครับ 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 ครับ
นะครับน้ำตาลของเราจะสวิงอยู่ระหว่างเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ
อือฮึ
กราฟมันจะเป็นอย่างนี้มันเป็นเรื่องปกติ
ครับ นั่นหมายความว่า ถ้ามีอยู่ใน
เช่น
range range นี้ปกติเนาะ เจ็ดสิบถึงร้อยยี่สิบ
ใช่
ปกติอาครับ
คือคือถ้าดังนั้นเวลาคำถามคือบอกว่าเป็นเบาหวานไหมคือถ้าคุณอยู่ในเลนส์ปกติคุณมีน้ำตาลไม่ได้แปลว่าคุณเป็นเบาหวานอันนี้จำหลักการนี้ก่อน
ครับ ครับ อะฮะ ครับๆ
ดังนั้นถ้ารักษาหายไม่หายก็อย่าบอกว่าน้ำตาลต้องไม่มีในเลือดคือมันต้องอยู่ในระดับปกติของมันต่ำสุดกับสูงสุด
ๆ อือ อืม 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 อืม
เช่นเดียวกับมะเร็งเช่นเดียวกับมะเร็งทุกคนมีเชื้อมะเร็ง
ครับ ๆ ครับ ครับ ครับ
ถ้าคุณถูกควบคุมอยู่ได้คุณก็ไม่เป็นมะเร็งไงมันไม่ลุกลาม
ครับ ครับ